ครับหลังจากเอาปืนกลับบ้านนะครับ ก็เลยเอาปืนไปล้าง ล้างที่สนามก็เลยลองยิงเบิ่งนะครับ ทดสอบหมุนจุดของที่เคยตั้งไว้นะครับ ซี ซี ไอ หัวแดงมินิแม็กหัวแดงรูนะครับ สองนัดก็เข้าข้างเลขสี่น้อยเดียวก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับ ศูนย์ยังอยู่อยู่ และอันนี้อันนี้ซูมหกนะครับ อันนี้ซูมสิบสองยิงที่แรกยิงเลขห้าครับซูมสิบสองมันบ่เข้า ผมก็เลยปรับปรับเลื่อนใหม่นะครับ เข้ามานี่นะครับสองนัดยิงเลขเจ็ดป่ะนี่ก็เข้าเลขเจ็ดสองฝั่งนะครับ ส่วน ซี ซี ไอ หัวดำที่ผมปรับเบิ่งยิงซูมหกซูมหกที่แรกผมยิงมันเข้านี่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 นะครับสี่ห้านัดนี่เฮี้ยงกันอยู่ทั้งหมดนี่แหละครับ ที่เหลือก็บัดนี้ซูมสิบสองภาพจะใหญ่ขึ้นนะครับผมยิงเข้านี่นะครับ แม่นเบิดในรูนี่นะครับสิบสองซูมที่ใหญ่นี่คือ ผมตั้งศูนย์ของตัวใหม่ไปเรื่อยนะครับลองเบิ่งใหม่ก็ถือว่ายังเข้าเป้าอยู่ครับคือจะมองเลขสามยิงสองอันออกนี่ก็ตั้งใหม่ที่ศูนย์บ่ทันได้ตั้งนะครับลองเบิ่งก็ปรับได้แล้วนะครับ เข้ามาก็มายิงนำๆก็อยู่นำนี่แหละครับ